โอเคครับก็มาอยู่กับรายการนะ Hot Gamer TV นะผม แล้วนี้มาอยู่เกมอ่ะ OSU OSU จำชื่อไม่ได้
<laughs>
เอามาถึงแป๊บนึงขออนุญาตแบบ fail เลย วันนี้ผมก็มาอยู่กับคุณดีเจพรทีนะทุยไม่ใช่
ดีเจปอน
เฮ้ยมีเสียงด้วยไหมเนี่ยแบบบู มึงพลาดแล้ว <laughs> บู โอ้ยโหดอ่ะ เพิ่งไม่ค่อยเก่งนะเพิ่งเล่น
พลาดอ่ะอู้ วันนี้อยู่กับเพลงอะไรนะ
เอาอีกแล้ว
อู้
เล่นบนแดดจะโกรธกูปะวะเล่นพลาด เอาพลาดอีกแล้วพลาดอีกแล้ว
อู้
มันเล่นยากอ่ะ
คุณเล่นเป็นตัวคุณเล่นเป็นอะไรอ่ะ
ป่า skin มันเป็น skin เสียง
ใช่ไม่ใช่ไอ้ที่คุณกดอยู่อ่ะคุณเล่นเป็นอะไรอ่ะ
เปียโนกดอ่ะ
โอ้อู้
ตามจริงไม่พลาดหรอกแต่มันกระตุกไม่ใช่อะไร
อัดคลิปอยู่ไม่ใช่เหรอ
อัดอยู่เนี่ยครับคุณได้ออกกล้องผมแล้ว
อู้
เอาอย่าเดี๋ยว ทำไมต้องด่ากันมากเลย
ตั้งชื่อคลิปจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไรดี
ฮัสซัมเมอร์เฟล
Wish you meet fail
เฟลเลยกู เอาไปเอาไปเอา
fail ได้ fail ดีจริง
ไม่พลาดแล้วเว้ยไม่พลาดแล้วเว้ยโอ้โหโหดเลย ถ้าคุณอยากเล่นเดี๋ยวผมชวนมาเล่นคลิปหน้า อีกแล้ว
อู้
เอาอีกแล้ว มันจำปุ่มผิดอ่ะ อันนี้ขนาด4อันเนี่ยโอ้โห4อันยังจะง่ายสุดจะแม่งเล่นไม่ผ่านเลยคือเล่นยาก
อู้
กดมั่วเลยอะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้นะ
เย่
โอ้ยเฟล
เอาไปเลยดีไลท์
เอาอีกแล้วเดี๋ยวก็ตืดเลย เอาอีกแล้ว โอ้ยต้องไปชวนต้องไปหาคนเทพๆมาสอนหน่อยว่าเล่นยังไงเนี่ย
ผม
คุณยังไม่เคยเล่นไม่ใช่เหรอต้องสอนให้สอน
ผมมีประสบการณ์ในการเล่นกีตาร์ฮี มาแล้ว
ฮีฮีฮีเลยฮี มีตืดเลยนะตืด
อ่ะ
Guitar Hero นี่ gameplay แล้ววะเนี่ยไม่เคยเล่นมาก่อนเลย
เปล่ามันเป็นเกมกีตาร์ที่ผมเล่นนั่นแหละมันก็เล่นคีย์บอร์ดนั่นแหละใช้แป้นพิมพ์เล่นเนี่ยแหละแล้วคุณจะ อะไรมากมาย
อะไรนักหนาเนี่ย ตืดตืดนั่นไง fail เลย เอาอีกแล้ว
คุณ มากเลย
โอ้ย300โอ้ยโอ้ย
โอ้300อย่าง เลย
อ้า fail โอ้ยกดทีก็ตืดทีแม่งก็ miss เลยโอ้ อะไรวะ
บอกตรงว่าขอบอกตรงๆนะฮะคุณ มากเลย
อะไรนักหนาอีกแล้ว มันตืดเลยก็เบื่อ ไม
อ่อน่
ไม่ กดผิดหมดเลย แหลกเลย จะกดบ้าง
เฮ้ยอัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
อัดแล้วเดี๋ยวจะจบแล้วอ่ะเจ้า fail
เอาแล้วทำไมไม่บอกอ่ะไอ
เอา ได้ดีเลยโอ้ บัก
โอ้โหดีดีมาก
คนละดี
ดีมาก อ้าวไอ
เฮ้ยผมพูดลอยๆนะคุณจะรับทำไมอ่ะ
ก็ผมชอบ รับอยู่แล้ว
อ๋อแหลกแหลกแหลก ขออีกสักเพลงนึงแล้วกัน
แล้วแต่ ผมขอแนะนำ
ถ้าตืดนะจะตบเกียร์สัตว์
เพลง
ว้า
สาวเอฟเฟกต์ข้างหลังนี่ก็สนุกจังเลย
เพลงไหนมันง่ายๆบ้างเนี่ยสำหรับผมเนี่ย
เออเพลงดิ
เฮ้ยนั่นดีกว่าเพลงที่เพิ่งโหลดมาใหม่ ดอนไม้อยู่ไหนวะ
สอีดีกว่า
นี่ไม่คุ้นเลย
โอ้เพลงนี้เดี๋ยวผมใส่เอฟเฟกต์
ไอ้เหี้ย
ของ
พอเหอะ ไอเพลงดอนไม้อยู่ไหนวะนี่ไง At night เอา easy ก่อนนะว่า
กด
พอเหอะ
กดดันเลย
ดอนไม่ใช่ดอนไม้ มาแล้วมาแล้วหนึ่งสองลูกศรมาแล้ว
แถม
พอเหอะ
ชอบ เอาไปเล่นหนึ่งตื้อ
เฟล โอ้ยคุณกดจ้าเนี่ยเดี๋ยวมันแหลก
แผนก่อกวนตัวก่อกวน
เลยโอ้ ไม่ถนัดเกมเนี้ยถนัดแต่เกม FPS แต่คนมันอยากเล่นทำไงได้อะไรแก
แป๊บ
ไม่กดค้างอะโอ้โหมัน เอาอีก เอาอีกแล้วเอาเกือบ fail เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอา โอ้มัน fail แห่งชาติเลยนะ มันจำปุ่มยากอะคืออะไรวะ เอาผิดปุ่ม โอ้ย เสียงมันประเดี๋ยวจะดังไปหน่อย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว fail แล้ว โอ้ยมัน fail จังวะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาเข้าไปเอาเข้าไป
อยากได้สกินตือครับ
<laughs>
ฟือ
พอเหอะ เอานู่นกันดังแล้ว
ตุ๊ดตุ๊ด ดอ
โอ้ย เอา
ใส่ sound effect ให้
It needs to be about 20%.
โอ้ยาวเลยเว้ยเฮ้ยยาวเลยเว้ย โอ้ยาวมากอะ
อือ อือ
โอ้ยครับโอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะ fail ได้เท่าไหร่ได้อะไรครับหนึ่งขอดูกัน ได้ดีพอเหอะ
<laughs>
จบคลิปแล้วกัน
บ๊ายบายครับ
ครับ